บทที่หก ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวมีสุตัง เอกังสมยังภควา พระนสียังวิหารติ อิสิปตนีมิกทาเยตัตถโขภควาปัจจวัคคีเยภิกขุอมันเตสิ เทวเมภิกขเวอันตาปปชิเตนะนะเสวิตัพพายโยจายังกาเมสุกามสุขัลลิกาโนโยโคหีโนคัมโม ปุถุชนิโกอนะริโยอนัตถสัทธิโตโยจายังอตติหตกิละมะนะมะฐานุโยโค ทุกโขอนะริโยอนัตถสัทธิโต เอเตเตภิกขเวอุโภตันอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณี อุปสมายะอภิญญายะสัมพุทธายะนิพพานายะสังวัตติ กตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมพุทธายะนิพพานายะสังวัตติ อายะเมวะอริโยอัตถคิโกมัคโคสยถีทางสัมมทิฏฐิสัมมสังกัปโปสัมมวาจาสัมมกัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมวยาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมพุทธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเว ทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามะระชัมปิทุกขังโสกปะริเทวะทุกขโมโทมะนัสสุปายาสยาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเอหิวิปโยโคทุกโขยัมปิฉังนะละภติตัมปิทุกขังสักกิเตนะปัจจุปาทานขันธาทุกขา อิทังโขปนะภิกขเวสมุทโย ทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคะสหคตาตันตะตันตาปินันทินีสยถีทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา อิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโทอริยสัจจังโยตัสสะตัสสะเยวะตัณหาเยวะอเสสวิราคะนิโรโทจาโคปนิ ปฏินิสักโค มุตติอานาลโย อิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาริยสัจจัง อายเมวะอริโยอัตถคิโก มัคโคสยถีทางสัมมทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมวาจาสัมมกัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมม มาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพพะอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโลโกอุทปาธิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาเยยะตันยันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโลโกอุทปาธิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจ สัจจังปหาตัมปัตเม ภิกขเวปุพเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหินันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกะ สัจฉิกะตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ ยาวกีวัจจเม ภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัฏทังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมรเกสพรัมมเกสัสมณพรามานิยาปชานยะสเทวนุสายะอนุตตรังสัมโมสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจยาสิง ยะโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัฏทังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสนังสุวิสุทธังอโหสิอถาหังภิกขเวสเทวเกสโลเกสมารเกสพรัมมเกสสสสมณพรามณิยาปชายะสาเทวะ มนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจยสิง ญาณจัปนะเมทัสนังอุปทาอุทปาทิอกุปปาเมวิมุตติอายอายมันติมาชาตินัตถินาธานิปุณพโวติอิทะมะโวจะภควาอัตตมนาปัจจวัคคียาภิกขุภควาภควโตสาภาสิตังอภินันทุงอิมัส อิมัสสมิจจะปะนะเวยา เวยากะระนัสมิงพัญญมานีอายสมโตกุณทัญญสะวิชะวิระจังวิตมะลังธรรมะจักขุงอุทปาทิยังกันยังกินจิสมุทัยธัมมังสัมพันตังนิโรธธรรมันติ ปวัติเตจะปะ ปวัติเตจะภควตาธรรมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาพระนสียังอิสปตเนมิกทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอปติวัติยังสมณีนะวาพรหมณีนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพรหมุนาวาเกนจีวาโลกสมินติภูมานังเทวานังสัทธังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวะสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตีนางเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรนิมิตสวัตตีนางเทวานังสัทธังสุตวาพระมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาพระนสียังอิสิปตนีมิกทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอปติวัติยังสมณีนะวาพรหมณีนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกสมินติ อิติหะเตนะคเนนะเตนะมุหุตะเตนะยาวะพรัมมโลกาสัทโทภ อัพภพุคะคชิอายัจจะทะสะสหัสสีโลกธาตุ สังกัปปิสัมปะกัปปิสัมปเวทิอัปปมาโนจะโอลาโรโหภาโสโลเกปตุระโหสิอติกมเว เมวะเทวานังเทวานุภาวังอัทโขภควาอุทานังอุทานีสิอัญญาสิวัตะโพกนทัญโยอัญญาสิวัตะโพกนทัญโยติอิติอิทังอายสมโตกนทัญญสะอัญญากนทัญโย เตวะวะนามังอโหสีติ